ได้เกิดเป็นผู้ชายแล้วได้บวชพระ การบวชพระทำให้ได้อานิสงส์คือ การตอบแทนคุณบิดามารดา การได้เกิดเป็นเพศชายในศาสนาพุทธ ถือว่ามีโอกาสเข้าถึงการบวชได้ง่ายกว่าเพศหญิง มีมานับแต่สมัยพุทธกาลแล้ว ดังตัวอย่างพระนางทินนาเถรี ก่อนที่นางจะบวชต้องไปขออนุญาต พระเจ้าพิมพิสารก่อน ถึงจะสามารถบวชเป็นพระภิกษุณี หรือพระภิกษุณีอื่นๆตามพระสูตรทั้งหลาย ในแง่ของกายวิภาคพบว่า สรีระร่างกายเพศชาย มีความได้เปรียบกว่าเพศหญิงในเรื่องของโครงสร้าง ซึ่งเป็นเหตุให้การตัดสินใจอะไรอะไร ง่ายกว่าเพศหญิง หากมองโดยส่วนรวม เวลาอยู่ป่าเจริญสมณธรรม ง่ายและสะดวกกว่าเพศหญิง ไม่ต้องกังวลเรื่องถูกทำร้าย ทนต่อดินฟ้าอากาศ เดินป่าอยู่ถ้ำเป็นต้น การที่มีการกล่าวว่าครอบครัวไหนมีลูกชาย หวังว่าลูกบวชเป็นพระได้ และเมื่อลูกได้บวชพระจะมีการพ้นภัย การเวียนว่ายตายเกิดจะพึงมีแก่พ่อแม่ การสั่งสมอุปนิสัยของพ่อแม่ จะสำเร็จในชาตินี้หรือไม่ไม่ใช่ประเด็น เพราะการสั่งสมบารมีและกุศลเป็นเรื่องของบุคคลของใครของมัน ถ้าไม่รับผลในชาตินี้ก็จะสั่งสมไว้ในชาติต่อไป การจะนับเอาเพียงชาตินี้เพียงชาติเดียวแล้ว ถือว่าเป็นการด่วนสรุปเกินไป ใจร้อนเกินไปหรือเปล่า จากความเชื่อเรื่องความทุกข์ความสุขก็ต้องบอกว่า แต่ละคนต่างก็มีวิบากกรรมของท่านเองที่สร้างมา แล้วมาบังเกิดในชาตินี้ จะมาด่วนสรุปว่าลูกชายบวชให้แล้ว ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ คงจะเป็นเรื่องของความเชื่อ เพราะมีเหตุที่สมควรแก่ผล สิ่งที่ปรากฏวันนี้จึงปรากฏ หรือเพราะสิ่งที่มี สิ่งนี้จึงมี ทุกสิ่งล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยทั้งสิ้น ไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยบังเอิญ พุทธหมายถึงปัญญา ความตื่นรู้ น่าเสียดายที่ผู้คนในสังคม พุทธนิยมเอาความเชื่อและศรัทธามาปิดกั้นปัญญา โดยเฉพาะความเชื่อเรื่องบุญแบบไม่มีเหตุมีผล ไม่ศึกษาคำสอนของพระศาสดา นิยมเอาความเชื่อประเภท เขาว่ากันว่า เขาว่ากันมานะ เมื่อคิดกันแบบนี้แล้วก็คงห่างไกลเป้าหมายของพุทธ ที่มุ่งสูงสุดคือปัญญา ก็ว่ากันไปตามบุญวาสนาของแต่ละท่านแล้วกัน